ทุกคนมาดูกันสิโอเคต่อหน้าจอกำลังมา ดูสิโอเคมาแล้ว
น้องบาสเล่นอะไรวันนี้
วันนี้เราจะมาเล่นเกมงูกันนะครับผมโอเคขอปลดขอปลดล็อกหีแป๊บหนึ่ง ต้องหนึ่งโอเคหนึ่งสองสามสี่เราจะไปเข้าเซฟ กดข้ามเลย ไปดูหน่อยสิมีอะไรบ้างกด
บาสเลือกตัวไหนวันนี้
เย้วันนี้เราจะมาเรียกงูกันเอิ่ม
เลือกหรือยัง
แข้งขา
อ่ะ
วันนี้บ้านขอเรียกงูโอเค เป็น อ่าไปตกแต่งต่อ ตกแต่ง ปึ๊บ เห็นไหมว่าขอทำแบบนี้ดีกว่าเท่กว่า เอามาก็อันนี้ซื้อใหม่ได้ อันเนี้ย ซื้อได้โอเคเย่ผมปลดล็อกขางู ขางู ขางู ตอนนี้นะครับผมผมมีขางูแล้วเย่งูมีขา นี่งูมีขาขอเอาตัวงูออกไปก่อน อันนี้ขอเอาออกนะครับผม อันนี้ขอเอาแต่ ขางูแล้วกัน แล้วก็อันนี้ออกด้วยครับ จากนั้นขางูด้านบนเปลี่ยนสีดีกว่าอันนี้ก็ ตรงนี้อ่าได้แล้ว หลังจากนั้นเปลี่ยนสีตรงนี้ อ่าสีม่วง เนี่ยสีม่วง สีม่วงโอเค จากนั้น สีเหลือง โบโอเค ได้แล้วไป ไปดูกันมาไปดูกันที่ด่านแรก
น้องบาสพาไปเล่นด่านไหนวันนี้
วันนี้เราจะมาเล่นด่านที่หนึ่งกันก่อนแต่ด่านแต่ด่านหนึ่งปลดล็อกแล้วเอาพลังวิเศษดีกว่า วันนี้มาจะมาขอเลือกพลังที่หนึ่งกันโอเคหลังจากนั้นเอา โอเคมาไปเล่นก่อนนะครับ อ่ารออืมเดี๋ยวมา โอเคเป็นโลกใต้น้ำเหมือนเดิมนะครับทุกคนวันนี้มาขอกินก่อน พลังไฟทำอะไรได้บ้างเนี่ย ทุกคนมาดูกันอย่า โอเควันนี้น้องมาขอไปฆ่าคนอื่นแป๊บหนึ่งอุ้ยเสร็จ ไม่พลังวิเศษของบ้ามาอยากได้ ยิงไฟ
เฮ้ยในเกมพูดคำว่าฆ่าได้เหรอ มันบอกว่าไปกินตัวอื่นแต่ว่าโดนตัวอื่นได้ไหม
เย่ฉัน ไม่ไม่ได้ครับทุกคนถ้าหาก
บอกเคล็ดลับด้วยถ้าเราไปโดนตัวโตล่ะ
ถ้าหากน้องวัดถ้าหากมาโดนถ้าหากมาชนใครมาตายพอดีแต่ถ้าหากมาเจอตัวใหญ่เราก็ว้าเจ็ดคิ้วเกือบโดนพี่เขาฆ่ายิง
ต้องอะไรต้องรีบหลบเหรอ
ใช่แล้วครับทุกคนโอเคโดนแย่งอาหารไปแล้วหนึ่งรอบ เฮ้พลังวิเศษอ่าตัวใหญ่โอ้ เกือบฆ่าไปแล้ว นี่ยิงพลังวิเศษใส่อือ กินกินกินทุกทุกคนวันนี้น้องบัสสามารถกินคนอื่นได้ด้วยนะครับโอโอเค เงียบเออไปฟอไปอินจ้าทุกคนวันนี้มาตายไปแล้ว